สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง นาคราชเกิดมาทำอะไรบนโลกมนุษย์ หลายๆท่านอาจจะเคยสงสัยว่าตัวเองเป็นพญานาคหรือเปล่า และมาทำอะไรในชาตินี้ นาคเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีฤทธิ์ระดับหนึ่ง แต่จะไม่ทำร้ายใครถ้าบุคคลนั้นไม่มาทำร้ายตนก่อน จิตใจของนาคนั้นมักเปี่ยมไปด้วยแรงปรารถนา แรงราคะ อารมณ์รุนแรง โมโหร้าย เช่นกันกับคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ความรู้สึกนึกคิดจะเป็นแบบเดียวกัน จะชอบศึกษาในเรื่องของพญานาค บางคนมักมีนิมิตฝันเห็นอยู่บ่อยๆ เหตุเพราะท่านมาเตือนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น บ้างก็มาเยี่ยมเยือนลูกหลานของท่านว่าอยู่ดีสบายไหม หรือบางครั้งก็มาให้โชคให้ลาภ บางคนก็กลัวน้ำ บางคนก็ไม่กลัวน้ำ ยิ่งเป็นแม่น้ำใหญ่ๆกว้างๆ ก็จะยิ่งรู้สึกกลัวเป็นพิเศษ อาจจะเกิดความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในน้ำ และไม่ชอบให้ตัวโดนน้ำ มารดามักจะฝันเห็นงูบ่อยๆ หรืองูชอบเข้ามาในบ้านมาลอกคราบให้เห็น บางคนก็ชอบเล่นกับงูก็มี และจะมีสัญลักษณ์บางอย่างติดตัวมา เช่น มีตาที่เหมือนงู มีเขี้ยวที่เหมือนงู หรือมีปากที่เหมือนงู ดวงตาของพญานาคนั้นมักจะมีเสน่ห์ สามารถดึงดูดผู้อื่นได้ง่าย เมื่อเกิดอารมณ์ต่างๆ จะแสดงทางสายตาได้ชัดเจนมาก บางคนมีถิ่นกำเนิดอยู่ใกล้น้ำ บางคนก็ชอบเข้าป่าชอบถ้ำ เพราะจิตใจรู้สึกผูกพันเป็นอย่างมาก ชอบอยู่เงียบๆ สงบๆ ไม่ชอบความวุ่นวาย หรือหากไปในสถานที่อื่นๆ บางที่อาจจะเกิดความรู้สึกเหมือนว่าเคยรู้สึกผูกพัน เคยมาแล้ว บางคนก็รู้ตัวช้า บางคนก็รู้ตัวเร็ว แต่ถ้ารู้ตัวแล้วว่าตนเองเคยเกิดเป็นพญานาค จงอยู่ในศีลในธรรม หมั่นสร้างบารมี และดูแลพระพุทธศาสนาช่วยศาสดา และนาคทุกตนมักจะมีกรรมในด้านของความรักมาด้วยเสมอ ที่จะสังเกตได้ง่ายก็คือ ชาตินี้จะไม่ค่อยสมหวังในด้านของความรัก จงปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรม เมื่อถึงเวลาเขาจะมาบรรจบกับเราเอง หรือถ้าเป็นไปได้ควรพากันและกันเข้าสู่ทางธรรมจะยิ่งดี คู่รักพญานาคเกิดมาเพื่อทำภารกิจอันยิ่งใหญ่บนโลกมนุษย์นี้ ซึ่งก็คือการดูแลพระพุทธศาสนา